สูตรจำปริมาณไขมันในอาหารจำง่ายๆด้วยช้อนชา ไขมันมีความจำเป็นต่อร่างกาย เนื่องจากทำหน้าที่ให้พลังงานและความอบอุ่นแก่ร่างกาย และช่วยในการดูดซึมวิตามินดี E และ K เพียงแต่ต้องบริโภคในปริมาณที่จำกัด เพราะการได้รับไขมันในปริมาณที่มากเกินไป จะทำให้เสี่ยงต่อภาวะอ้วนและโรคเรื้อรังต่างๆ ยิ่งหากเป็นกรดไขมันอิ่มตัว กรดไขมันทราน และอาหารที่มีคอเลสเตอรอลสูงเกินไป จะทำให้ไปลดระดับไขมันดี ทำให้เสี่ยงต่อสภาวะการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือด ปัญหาใหญ่ต่อสุขภาพนั่นเองค่ะ เพื่อให้มีสุขภาพดี จะต้องกินไขมันให้น้อยเท่าที่จำเป็นในแต่ละวัน โดยควรทานไม่เกินวันละ 6 ช้อนชา หรือ 30 กรัม และเน้นไขมันชนิดไม่อิ่มตัว เช่น น้ำมันมะกอก น้ำมันรำข้าว ไขมันจากปลาทะเล เพื่อสุขภาพที่ดีค่ะ ทีนี้มาดูกันค่ะ ว่าปริมาณไขมันในอาหารแต่ละประเภท มีเท่าไหร่อย่างไรกันบ้าง ไข่ดาว 1 ฟอง มีน้ำมัน 4 ช้อนชา ไข่เจียว 1 ฟอง มีน้ำมัน 5 ช้อนชา ไส้กรอกทอด 1 ชิ้น มีน้ำมัน 3 ช้อนชา ปาท่องโก๋ 1 คู่ มีน้ำมัน 1 ช้อนชา มันฝรั่งทอด 20 ชิ้น มีน้ำมัน 3 ช้อนชา พิซซ่า 1 ชิ้น มีน้ำมัน 4 ช้อนชา น้ำสลัด 1 ช้อนโต๊ะ มีน้ำมัน 1 ช้อนชา เนย 1 ช้อนชา มีน้ำมัน 1 ช้อนชา ถั่วลิสง 1 ช้อนโต๊ะ มีน้ำมัน 1 ช้อนชา หมูทอด 1 ชิ้น มีน้ำมัน 3 ช้อนชา ผัดไทย 1 จาน มีน้ำมัน 7 ช้อนชา นอกจากการทานไขมันแล้ว ก็ควรหลีกเลี่ยงอาหารรสหวานจัด ขนมหวานทุกชนิด และผลไม้รสหวานจัดค่ะ เนื่องจากร่างกายสามารถนำไปผลิตเป็นไขมัน ชนิดไตรกลีเซอไรด์ซึ่งหากไตรกลีเซอไรด์ในเลือดสูง จะทำให้หลอดเลือดแดงแข็งตัว ถ้าเกิดที่หัวใจจะทำให้เป็นโรคหัวใจขาดเลือด ถ้าเกิดที่สมองทำให้เป็นอัมพาตได้ค่ะ ในทางการแพทย์จีนจึงให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพและความสะอาดของหลอดเลือด โดยเฉพาะหลอดเลือดหัวใจตีบ ตัน ควรได้รับการรักษาจากต้นเหตุแบบองค์รวมตั้งแต่เนิ่นๆ เอินเวย์ได้เลือกใช้ยาสมุนไพรจีนสูตรเฉพาะ ซึ่งเป็นต้นตำรับยาล้างหลอดเลือด มีประวัติการใช้ในวงการแพทย์จีนมากว่า 400 ปี เพื่อลดการรวมตัวของก้อนไขมันในชั้นกล้ามเนื้อผนังหลอดเลือด ยับยั้งการก่อตัวของลิ่มเลือด ปรับปรุงประสิทธิภาพการไหลเวียนของเลือด ลดการแข็งตัว และเพิ่มความยืดหยุ่นของหลอดเลือด หลอดเลือดทั่วร่างกายจึงโล่งสะอาด เลือดไหลเวียนดี ไปหล่อเลี้ยงอวัยวะต่างๆได้อย่างเพียงพอ ป้องกันรักษาโรคหลอดเลือดตีบตันจากต้นเหตุได้อย่างมีประสิทธิภาพ การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ 02-7514399